สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำวันที่ 18 ถึง 29 กุมภาพันธ์ ปี 2567 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกรกฎค่ะ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ หากไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง แต่หากไม่มีความหวังมันก็ไม่มีพลังที่จะก้าวเพื่อที่จะได้ในบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นจงตั้งมั่น จงสู้ จงฝ่าฟันอุปสรรค แม้เราจะตกอยู่ในห้วงแห่งทุกข์ เราก็ต้องก้าวให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ แม้เราจะอยู่อย่างสุข เราก็ต้องคงไว้กับความสุขให้อยู่กับเราค่ะ มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 18 ถึง 29 กุมภาพันธ์ค่ะ มาดูกันค่ะ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร ความรัก ครอบครัว ความสุขกำลังจะเป็นของคุณค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่ ความรัก ความสุขกำลังจะมีเข้ามาในครอบครัวของคุณค่ะ การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน การงานกิจการการงานไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย เจ้าของกิจการข้าราชการ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ ใครที่ตกงานอยู่ก็จะได้งานค่ะ ไปสู่สิ่งที่ดีๆค่ะ แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา คุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ค่ะ ฟันฝ่าสิ่งต่างๆไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาในช่วงต้นเดือน แต่ต่อจากนี้ไปตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ แต่จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางการติดต่อการเซ็นการเบิกการกู้ การขึ้นโรงขึ้นศาลเอกสารต่างๆ ที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ การเซ็นค้ำสัญญาขอให้ระมัดระวังดูให้ดีค่ะ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเป็นไปได้ค่ะ มีเกณฑ์การลงทุนในบางสิ่งบางอย่าง หากคุณคิดที่จะลงทุนทำอะไร ขอให้ลงทุนได้เลยค่ะ มันจะคุ้มค่าสำหรับการลงทุน การลงทุนนี้จะนำผลกำไรมาให้กับคุณค่ะ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น มันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากทำดีไว้สิ่งที่ดีกำลังจะกลับตอบแทนมา แต่หากทำไม่ดีคุณก็ต้องชดใช้กับสิ่งที่คุณได้ทำมันผ่านมาค่ะ แต่ไม่ต้องคิดมาก คนเราต้องมีพลังใจให้กับตัวเองต้องสู้ต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ค่ะบุญเท่านั้นบุญกุศลที่ทำไว้จะหนุนนำให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะเกณฑ์ของความรักคนมีคู่อาจจะมีบ้างที่มีเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างไม่มีเวลาให้แก่กันหรือบางครั้งสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มันอาจจะไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้แต่มันใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้แต่มันอาจจะต้องรอคอยแต่ในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ทำใจไปก่อนค่ะระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลายสิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจคิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะระมัดระวังความผิดหวังด้วยค่ะแต่ยังไงก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาและสายน้ำจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแก้ไขปัญหาอุปสรรคไปได้ค่ะเรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาแต่ยังไงก็ตามอย่าคิดถึงอย่านึกติดอยู่กับอดีตยังมีอนาคตที่ดีรออยู่ค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศงานด้านต่างประเทศคนต่างชาติต่างภาษาที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันงานด้านต่างประเทศหรือคนโสดอาจพบเจอความรักกับคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้ค่ะ คุณจะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกลคนที่คุณ รอคอยคนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลหรือคุณรอคอยใครสักคนคุณจะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกลค่ะการเดินทางของคุณอาจจะเดินทางทั้งใกล้และไกลและเดินทางไกลต่างประเทศจะประสบความสำเร็จงานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศคนทางไกลคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจคนมีคู่กับคนต่างชาติจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะสิ่งใหม่ๆกำลังจะมีเข้ามาบ้านหลังใหม่รถคันใหม่ความรักครั้งใหม่สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะมีเข้ามาในชาวราศีกรกฎค่ะแม้บางสิ่งบางอย่างไม่เป็นดังใจไม่เป็นดังเป้าหมาย ขอให้อดทนแล้วต่อสู้ในวันหนึ่งมันจะเป็นจริงขึ้นมาได้แต่ช่วงนี้ก็ขอให้ทำใจไปก่อนค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ขององค์มหาเทพมหาเทวีจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะจิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่านคิดมากเครียดวิตกกังวลใจหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 18-29 กุมภาพันธ์ ปี 2567 เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การงานจะไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้าง เจ้าของกิจการหรือราชการ การงานของคุณจะพบเจอกับสิ่งที่ดีๆ ปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน การเงินจะมีโชค มีลาภ มีสิ่งที่ดีเข้ามา หากคุณคิดที่จะลงทุน คุณก็จะได้ผลกำไรที่คุ้มค่า จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ อาจจะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น แต่ขอให้ระวังดูให้ดี เพราะอาจจะไปรักคนที่เขามีเจ้าของ คนที่มีคู่คุณจะได้โชคจากความรัก ความรักคนรักจะให้โชคแม้จะมีความห่างเหินเข้ามา แต่อาจจะเป็นเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นค่ะ การเดินทางไกลของคุณจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ สุขภาพอาจจะปวดเนื้อปวดตัวบ้างเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ